สวัสดีครับ วันนี้หุ้มเบาะ ของนาวาร่าแคปนะครับ หุ้มเบาะคู่หน้านะครับ เราหุ้มแบบสวมนะครับคู่หน้า เลือกสีเลือกลายได้ตามใจชอบนะครับ คันนี้เลือกสี ดำและแดงนะครับลาย VIP หุ้มแบบเข้ารูปเลยนะครับ นี่ ตรงตัวปรับเราก็ เจาะให้เรียบร้อย และที่สำคัญก็มี กระเป๋าด้วยนะครับ หัวเบาะก็เข้ารูปสวยงามครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ คู่หน้า 2,800 บาทครับผม หนังก็หนังเกรด A นะครับ เนื้อหนาครับผม อายุการใช้งานได้นาน ขอบคุณครับ